ใจเกินร้อยชมฟรีเบิงฟรีครับ บอยสิริชัยแล้วก็แอนอรดี เต็มวงใจเกินร้อย นะฮะช่วงบ่าย 3ก็สิมีแห่กฐิน นะครับ ของใหญ่ครับ ของใหญ่สอง แล้วก็เต็นท์สองหลังครับ แล้วก็เฮ็ดหัวสแตนเลสรอบศาลา ให้ทางวัด อนุโมทนาบุญน้ำพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ บางท่านไม่ได้มาก็ทำบุญผ่านทางออนไลน์ ตั้งแต่มือ2-3 มือที่ผ่านมาที่แอนอรดีโพสต์อยู่หน้าเพจ
จริงกินผลไม้ไหม เอาออกเลย
เยี่ยม
แต่งสวยแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีแต่คนที่ถ่ายรูปก็เลย เมื่อกี้ว่าคะแนน เขียนหอดคิวได้ถ่ายรูปมันถือผ่าไต
เยี่ยม
พูดจริงไหมเนี่ย
หรือว่าเป็นรูปคู่ก็ได้ครับใส่กรอบ ที่เรามีอ่ะแล้วก็เซ็นสด
จ้าพี่
จริงอะไร
โอเคไหม ถือให้หน่อย หนักจัง
เรื่องอะไร
เพิ่งไปหยอกเจ้าซื่อๆนี่ล่ะ
หยอกอะไร ยิ้มใส่กล่องเนี่ย
ขอบคุณค่ะ สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ขอให้ได้บุญกุศล แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาและที่สำคัญก็ ขอให้บุญกุศล ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทุกท่านได้ร่วมทำกับเราก็ขอให้เราได้มาพบเจอกันอีก นะคะ
เอิ้นพี่น้องมาแห่เนี่ย
ลองมาแห่น้ำกันเด้อจากมุมสัก
กี่โมง บ่าย 3
บ่าย 3บอก บ่าย 3บ่าย 3จ้ะ
เรามือแรงมา